เพื่อนบ้านและญาติเดินทางมาให้กำลังใจครอบครัวของน้องบีจันทร์แจ่ม สุวรรณเพ็งนักกีฬาชกมวยสากลหญิงรุ่น 66 กิโลกรัมนะคะ คืนนี้จะชกในรอบรองชนะเลิศโอลิมปิก เจอกับอิมานเคลิฟนักชกจากแอลจีเรีย ที่บ้านเกิดน้องบีค่ะในหมู่บ้านพรประเสริฐตำบลวังหลวงอำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายนะคะ มีการขึ้นป้ายเชียร์ให้กำลังใจน้องบีที่จะขึ้นชกคืนนี้นะคะ พ่อของน้องบีบอกว่าทุกวันนี้ก็จะวิดีโอคอลคุยกับลูก วันนี้ในช่วงเช้าก่อนน้องบีจะไปฝึกซ้อมก็บอกกับพ่อว่าร่างกายมีความพร้อมและจะสู้เต็มที่แม้จะเสียเปรียบรูปร่าง และไม่อยากให้พ่อดูข่าวในสื่อออนไลน์ เกี่ยวกับกระแสข่าวของคู่ชกมากเกินไป เพราะจะเกิดความเครียดค่ะ ซึ่งพ่อกับแม่ก็ได้แต่บอกให้ทำเต็มที่
ก็คือ
เพราะว่าน้องบีคือความภาคภูมิใจของครอบครัวค่ะ
5 ปีที่เขาอยู่ในวงการ
ลูกมาก็โทรมาก็ว่า ถามพ่อถามแม่ตามปกติเนี่ยว่ากินข้าวยัง พ่อก็เลยเห็นวิดีโอคอลก็เห็นเดินเอ้าไปไหน จะไป ชั่งน้ำหนักเดี๋ยวจะได้มากินข้าวถ้าผ่านเนี่ยนะ ต้องตื่นเช้ามาไปชั่งน้ำหนักเพราะว่าจะต่อยเย็นนี้
อือฮึ
ก็
คือเขาบอกว่าวันนี้เขาร่างกายเขาพร้อมเต็มที่ไหมคะว่าวันนี้
พร้อม บอกร่างกายเต็มที่ ไม่เหมือนก่อนลูกก็บอกไม่เหมือนก่อน
พร้อมสู้
พร้อมสู้ ไม่กลัว
ส่วนคุณแม่ค่ะบอกว่าไม่อยากให้ลูกกังวลแต่ยอมรับว่าสงสารลูก เพราะว่าขึ้นชกแต่ละครั้งก็เจ็บตัว โดยเฉพาะครั้งนี้ที่คู่แข่งมีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่า แต่ก็ภูมิใจในตัวลูกที่มีเลือดนักสู้ค่ะสำหรับการขึ้นชกในครั้งนี้หน่วยงานในอำเภอเฝ้าไร่ค่ะจัดเตรียมสถานที่ภายในโรงเรียนอนุบาลหนองควายตำบลวังหลวง ซึ่งเป็นโรงเรียนที่น้องบีเคยเรียนในระดับชั้นประถมนะคะ โดยมีการติดตั้งจอโปรเจคเตอร์ให้คนในชุมชนได้ร่วมเชียร์ทุกคนบอกว่าเป็นกำลังใจให้ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นอย่างไร ทุกคนภูมิใจในตัวน้องบีที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาวจังหวัดหนองคายค่ะ